รวมรถมือ 2 JK ค่ะ ขอนำเสนอให้ชมกับรถ TOYOTA YARIS 1.5 E เกียร์ออโต้นะคะ ราคาเงินสด 99,000 บาทค่ะ หรือต้องการจัดไฟแนนซ์นะคะ ราคาจัดไฟแนนซ์ 109,000 บาท รถคันนี้แจ้งจดทะเบียนในปี 07 นะคะ การจัดไฟแนนซ์นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 60 งวดนะคะ โดยค่างวดจะอยู่ที่ 2,000 กว่าบาท ไม่เกิน 3,000 บาทนะคะ จัดง่ายผ่อนสบายเงื่อนไขไม่ยุ่งยาก มีรับประกันหลังการขาย 3 เดือนค่ะ หรือ 3,000 กิโลเมตรนะคะ พร้อมเปลี่ยนถ่ายชุดน้ำมันเครื่องก่อนส่งมอบรถให้ด้วยค่ะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี ตัว E เกียร์ออโต้ กุญแจรีโมท พร้อมจอถอย กระจกไฟฟ้า มีแอร์แบ็ก มี ABS เพลงมีฟัง FM CD AUX ใช้งานได้นะคะ ระบบแอร์เย็นฉ่ำค่ะ ยางใหม่ทั้ง 4 เส้น ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ไม่ว่าท่านจะสนใจในเงื่อนไขของเงินสดหรือเงินผ่อนนะคะ ท่านสามารถนัดดูรถทดลองขับกันได้ทุกวันเลยค่ะ รถอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะคะ ติดต่อโทรคุยสอบถามโทรนัดหมายล่วงหน้าตามเบอร์โทรใต้คลิป หรือต้องการขอรายละเอียดเพิ่มเติม ก็ทักเข้าไปได้เหมือนกันนะคะ ทั้งเบอร์โทรและ ID Line เลยนะคะ 2 ช่องทางในการติดต่อ ในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ